วันนี้ครับเราจะมาชวนน้องๆ โดดงานอะพูดตรงๆคือโดดงานมาหาเกมเล่นกัน เกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะครับ ชื่อว่าเกมใครในคำถาม คือน้องๆเนี่ยทำงานใน production เขาต้องรู้จักวงการอินฟลูเอนเซอร์ดีไม่ดีเขาต้องรู้จักมากกว่าพวกเรา
ทะเลาะกับเด็กปั๊มเรื่องจ่ายเงินว่าจ่ายไปแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วยังไม่ได้จ่าย
ก็ไปทะเลาะทำไม
ไม่ไงคำขนาดนี้เลยเหรอวะ
สิ่งที่จะเกิดเหตุการณ์นี้คือต้องเป็นคนขี้ลืม ซึ่งพี่จอร์ดเคยลืม wireless คือขโมยของออฟฟิศ
ไอ้เดียว
ไม่ใช่เหรอ
กูก็ทำเรื่องคืนพวกมึงแล้ว
ลืมขอโทษ
อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยอย่าให้มันทางการเสียง วันนี้ครับเราจะมาชวนน้องๆ โดดงานอะพูดตรงๆคือโดดงานมาหาเกมเล่นกัน ผมรู้เลยทำงานที่นี่นะมันคือความตึงเครียดระดับ 10 ลิตร
รู้ได้ยังไงจอช
โอ้โหผมหันไปเนี่ยผมเห็นแบบ
ใครเครียด
โอ้ยพี่
360 องศา
เขากัดฟันกันทุกคนเลยนะเนี่ย
ถ้าผมเป็นคนถามเนี่ยมันอาจจะได้ความจริงมากขึ้น
งั้นกูไม่สนใจ
พี่ทำเป็นไม่ได้ยินส่วนฝั่งนี้ทำเป็นไม่มีฝั่งนู้นนะ อยากให้แต่ละคนแนะนำตัวเองก่อน
สวัสดีครับ ชื่อเปรมนะครับเป็นครีเอทีฟนะครับ ไม่เครียดครับ
พี่ว่ายิ้มนี้จริงไหม
ไม่จริง ไม่จริงยิ้มปลอมมาก
เกมครับ editor ครับ
เครียดเปล่า
ไม่เลยครับ
เสียงคุณเหินนะเมื่อกี้
ไม่เลยครับนะอ่ะต่อ
สวัสดีครับ เจมส์ครับ editor ครับ
เกมเจม editor ทั้งคู่
ครับสวัสดีครับเปอร์ครับ เป็นกราฟิกครับ
ไล่เลยไล่เลย
สวัสดีค่ะสาหร่ายค่ะ AE ค่ะ
AE
สวัสดีค่ะแนทค่ะโปรดิวเซอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงค่ะประสานงานค่ะ
ไม่คุ้นเลยไมโครโฟนอิง
สวัสดีค่ะ อู๊ดค่ะ เป็น editor ค่ะ
อันนี้ก็คือน้องๆส่วนหนึ่งจากทีมงานยกกำลัง อยากจะให้แชร์ประสบการณ์ซะหน่อยทำงานที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเอาแบบไม่มีพี่เหว่ง
อันนี้เราพูดพร้อมกันเลยหรือไง
มันจะเหมือนกันเลยเหรอวะ
โดนหมดเลยนะ
เราพูดพร้อมกันนิยามหนึ่งประโยคกูไม่ฟังกูไม่ฟัง
ให้มือปิดหน้าแล้วตะโกนพร้อมกัน ผมว่าก็ได้ยินคำว่าดีดังอยู่นะพี่
ดีเขาพูดอย่างนี้เลย
ใครพูดวะ
ดีจุ่ม
ไม่ใช่ผมด้วยพี่มองหน้าผมอะมีความสุข
อุ้ยพูดเหมือนผมนะ
ใช่เหมือนกัน
เหมือนกันแล้วโกหกกัน
โอ้ยแปลว่ายังรับความหนักได้อีกใช่ป่ะ
ถ้ามีกาแฟพันธุ์ไทยก็รับได้อยู่
เฮ้ยตูมันเข้าตรงนี้เลย
ถ้ามึงเข้าอย่างนี้พวกครูอาจจะตกงานได้นะ
โอ้มันเข้าจังหวะนี้เลยเหรอ
ไม่ให้ซีนพวกเราเลยอ่ะ
เกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะครับ ชื่อว่าเกมใครในคำถาม คือน้องๆ เนี่ยทำงานใน production เขาต้องรู้จักวงการอินฟลูเอนเซอร์ดีไม่ดีเขาต้องรู้จักมากกว่าพวกเรา
บางทีเขารู้จักพวกเรามากกว่าที่เรารู้จักตัวเองด้วย
ถูก วันนี้เราเลยมีแบบคำถาม 6 ข้อ ถ้าเขาตอบได้เกิน 3 เนี่ย ถือว่าผ่านเกณฑ์ 6 ข้อนี้คือเรื่องราวของเรา 3 คน
ใช่
คุณจะต้องวิเคราะห์ว่า เออ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของเขานะ
และเช้าวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะชวนทุกคนเนี่ยมาเอาอีกที่ตายแล้วกูเพิ่งตื่นด้วย คนที่ต้องกินกาแฟที่สุดตอนนี้ก็คือหนูเอง นี่เลยค่ะทุกคนลูกค้าของเราค่ะ
ครบรอบ 10 ปีกาแฟพันธุ์ไทย พี่จอร์จต่อเลย
โอ้โห แล้วมึงเว้นตรงกลาง
ตรงนั้นบุกออฟฟิศ
ถือเป็นเรื่องยินดีนะครับ ครบรอบ 10 ปีกาแฟพันธุ์ไทย บุกออฟฟิศไหนก็จะมีเวลาเป็นไทย เราอยากให้น้องๆเขาผ่อนคลายบ้าง บางครั้งบางทีภาพลักษณ์ของกาแฟมันดูตึงเครียดไปเรื่อยๆ เราอยากให้เขามองว่าเออกาแฟเนี่ยมันก็มีมุมผ่อนคลายฉะนั้นก็คือมีเวลาเป็นไทยไทยแบบไม่มียอยักษ์ไทยแบบอิสระภาพ
ใช่
เพราะว่าถ้ามีเวลามีอิสระบ้าง เราก็จะทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม และวันนี้เราจะมี mission ให้เขา แต่แน่ๆคือเราจะเลี้ยงกาแฟพันธุ์ไทยให้เขาแบบจัดเต็มแน่ๆ
ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเราต้อง
เติมความสดชื่นเติมความสดชื่น
ฉันต้องเติมความสดชื่นจริงๆค่ะตอนนี้
ไอ้ตู่ไม่ไหวแล้วแบงค์มาก
ขอความสดชื่นด่วนๆเลย
เฮ้ยดีว่ะอันนี้เข้มเลยของมึงอะไรวะ
อเมริกาโน่พี่
อันนี้ถ้าไม่สปอนเซอร์ไม่เกี่ยวกับสปอนเซอร์แล้วก็พูดคำนี้อยู่ดีอร่อย
ง่ายเบาสบาย
พี่เบงหนูขอซีนแบบโฆษณาได้ไหมแบบว่ากินแล้วแบบวู้อย่างเงี้ย
รบกวนพี่ควบคุมหลอดก่อน ทำไมพี่ต้องทำปากเงี้ยมๆด้วย
กูเป็นคนปากแหลม และกูก็มีปมเรื่องนี้
อันนี้อาจจะเป็นคำใบ้นะ
ไม่ได้ใบ้กูปากแหลม พวกมึงอยากกินนะสิ
อยากกินครับ
ตอบให้ได้ก่อนนะ
ตอบให้ได้นะ
ตู่เริ่มเลย ให้ตู่จับก่อนแล้วอ่านให้น้องๆฟัง
เรื่องแรกทะเลาะกับเด็กปั๊มเรื่องจ่ายเงินว่าจ่ายไปแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วยังไม่ได้จ่าย
ก็ไปทะเลาะทำไม
ไม่ไงคำขนาดนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ยแต่ไม่แน่นะอาจจะเป็นตู่เพราะว่าความแบบมั่นแบบโกโก้อะ
มันแบบโกโก้
ไม่เคยรู้มาก่อน
คือพี่ต้องบอก
โกโก้
กูเริ่มรู้สึกว่ากูสงสารเราสามคน
เรื่องนี้เนี่ยพี่อธิบายเพิ่มได้นะว่าน่าจะเป็นตู่การที่บุกกระหน่ำไปถึงตรงนั้นเลยต้องใช้ความกล้าดูเป็นมาก
ๆชัดเจนแล้วรู้แล้ว
ตู่ไม่ได้ขับรถเองปะ
ออยขับรถไหมออยขับรถไหม
พี่ออนไม่น่าลืม
ไม่น่าจะโวยวายแทน
ไม่คิดว่าเป็นจอร์จ
พี่จอร์จี้
พี่จอร์จไงเขาชอบทาเล็บด้วย
เฮ้ยเขาลงรายละเอียดเขาอาจจะเป็นโคนันก็ได้
คุณคิดว่าไงล่ะคุณเปรมคุณพูดไปเลย
ส่งเลยมาวันเนี้ย
เราส่งให้คุณวิเคราะห์เลยนะ
เราว่าพี่จอร์จนะครับนึกถึงว่าการที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยต้องเป็นคนขี้ลืมเขาเคยมีเขาเคยชอบลืมคืนรายละเอียดเอ้ยไอเดียดีนะ
มึงเติมให้กูอีกเรื่องแล้วเหรอ
สิ่งที่จะเกิดเหตุการณ์เนี้ยคือต้องเป็นคนขี้ลืม ซึ่งพี่จอร์จเคยลืม wireless คือขโมยของออฟฟิศ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
กูก็ทำเรื่องคืนพวกมึงแล้ว
ลืมขอโทษเป็นไงพวกคุณผมมีเหตุผลนะ
มีเหตุผล
ตู่ก็น่าสนนะมันน่านิ่งอ่ะตู่น่านิ่งอ่ะ
อ่ะถือว่าหมดเวลาแล้ว
อ่ะตู่ยกมือพี่ตู่ยกมือสองพี่จอร์จยกมือ
ครับผม
พี่จอร์จนะห้านะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของ
ตอนอายุเท่าไหร่คะ
30ไม่ใช่ no ประมาณ40 กว่าครับ
ไม่นาน
ไม่นาน
แต่ดูโคตรจอดพี่จอดเห็นพี่จอดก็นึกว่าพี่เหว่ง
ตอนนั้นมาแบบสัก4 ปีที่แล้ว ซึ่งปั๊มนี้ตอนนี้พี่ไม่เข้าแล้วนะ
โกรธเขาเหรอ
ไม่กูอาย กูไม่เข้าแล้วปั๊มนี้กูอายเขาจริงๆคือเรื่องก็คือว่าไปเติมน้ำมันแล้วอยู่กับตุ๊กก็เพิ่งไปกดตังค์มา 4,000 อยู่ๆก็มีเด็กปั๊มมาเก็บตังค์ก็เอาตังค์จะให้เขาไปถูกไหมแล้วก็มีคนมาขายน้ำหอม จังหวะนั้นพอดีก็คุยกับเขาคุยเสร็จปุ๊บก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วไอ้คนที่เก็บตังค์อ่ะแม่งเคาะ ก๊อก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 เก็บตังค์ค่ะบอกเฮ้ยจ่ายไปแล้วไง1,000แม่งบอกยังไม่จ่าย เฮ้ยจ่ายแล้วตุ๊กบอกว่าพี่เหว่งใจเย็นเสียงกูเริ่มสูงขึ้นเฮ้ยน้องพี่จ่ายแล้วไปบอกยังไม่จ่าย ผู้ชายนะ พี่ยังไม่จ่ายครับกูก็แบบเริ่มแบบไอ้เหี้ยแม่งจะเบิ้ลอ่ะ กูเปิดเอาตังค์มาปุ๊บเปิดมาปุ๊บ1 2 3กูรู้แล้วเหลือ 3 ใบ
ว่าเรายังไงเราก็จ่าย
ใช่มันเหลือ3ใบแล้วน้องมีวงจรปิดไหมไปบอกมีครับอยู่ตรงนู้นห้องผู้จัดการกูบอกไป
เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็มีตายมีเจ็บกันบ้าง
ตุ๊กผมบอกพี่เวง อยู่นิ่งๆตุ๊กเปิดปั๊บไปประตูปั๊ม
จังหวะฮีโร่
โอ้โหมากโอ้เดินปังปังโอ้ยเด็กปั๊มแม่งก็ไม่ธรรมดานะแม่งเดิน ถ้ามึงเยอะเยอะบ้าง มึงเดินกูเดินเดินปัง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 เปิดไปโอ้ผู้จัดการอยู่ไหนครับ ขอดูกล้องวงจรปิดนะฮะผมเติมนั้นเนี่ยพนักงานของคุณบอกว่าผมไม่เติม
ไม่จ่าย
ไม่จ่ายไม่จ่าย แม่งเปิดวงจรปิดเสีย
อ้าวไม่ทำเป็นขบวนการ
คนเริ่มออกมากองกันแล้วแบบกูก็แบบว่า คือผมเนี่ยกดเงินมา 4,000 แล้วดูมี1 2 3เหลือ 3,000 ได้ไงดูที่เหลือมันไม่บ้า มีใครเนี่ย ไอ้ตรงนี้แม่งมี2รูกูเปิดรูเดียวเหี้ยกูหยิบขึ้นมาปุ๊บ อันนี้มันมายากลหรือเปล่า กูทำเหี้ย
แต่
หน้าถอดสีเลยหน้าถอดสีเลยนะว่าน้องครับพี่ขอโทษน้องนะครับ พี่ยังไม่ได้จ่ายจริงๆ ขอถ่ายตรงนี้เลยครับ กูรีบเดินจ้ำเลย ต้องบอกพี่เวงเป็นไงรีบออกเถอะตัว ก็ เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่อยากใช้อารมณ์อีกแล้วในปั๊มน้ำมันไม่ดี
ถือว่ายังไม่ได้คะแนน
ไม่
ได้คะแนนมาต่อกันที่เรื่องที่สอง
ข้อ2ไอ้จอจับเลย
ได้ครับโอ้เรื่องนี้มีความคล้ายคลึงกับเรื่องเมื่อกี้มากนะครับต่อยเพื่อน เพราะตอนนั้นถูกบูลลี่เรื่องรูปลักษณ์โมโหมาก อยากจะให้บทเรียน
ทำไมมันมองพี่แบบนั้นน่ะ
มีปัญหาเหมือนพี่เหว่งแต่พอบอกว่าต่อยอ่ะพี่เหว่งเคยต่อยคนจริงๆใช่ปะ
อาจจะเป็นตอนเด็กไงวัยเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เอา งี้พี่อ่ะเคยมีเรื่องชกต่อยแต่พี่อ่ะเลิกไปนานแล้วเพราะว่าสงสารเขา
คือพี่ต่อยเขาปางตายเลยเหรอ
มันหายไปเลยเว้ย ต่อยแล้วร่างแม่งสลาย
วันพันแมน
คุณรู้สึกไง
มันเหมือนพี่เหว่งอะเรื่องอะถ้าครั้งแรก
รู้สึกว่าเป็นพี่เหว่ง
แต่พี่จอร์จเป็นวัยรุ่นน่ารักนะ
จริง
พี่ก็ด้วย
เฮ้ย
ไอ้ตู่เงียบอยู่คนเดียว
พี่ตู่ไง
ตู่ไม่น่าถ้าเป็นตู่อาจจะใช้คำว่าตบ
เขาอาจจะต่อยก็ได้ตอนนั้นตะปบอ่ะ
หรือถีบ
อ๋อ มันจะตบแล้วล่ะแต่มันดันตะปบไปแทน
อ่ะเร็ว
ผมๆผมขอพี่สามคนกำหมัดให้ดูได้ไหมครับ
ปรึกษากันเร็ว
ขอตัวช่วยเหรอ
ของพี่เบ่งต่อยคนได้เลย
พี่จอร์จเป็นไงครับพี่
โอ้โห
เหมือนโดเรมอนนะ
ไม่ใช่นะ อันนี้แบบ
อันนี้เขาพร้อมหยิบของพิเศษแล้วอันนี้ไม่ได้
เอ้าหมดเวลา
พี่เวงยกมือ1 2 3 สี่เสียงสี่เสียงอ่ะพี่จอร์จ1 2 3
พี่จอร์จ3
พี่จอร์จ
4ก็ส่งตัวแทนเป่าวิชุบจบเลย
คู่นี้เลยคู่กลาง
คู่กลางเลย
จัดเลยอีกจัดเลย
พี่แนะนำนะเราดิ่งพี่จอร์จไปก่อน
อย่าเลยรู้ว่าก็ตกอยู่ดีพวกนั้นอ่ะ
มาชนะเป็นพี่เหว่ง1 2 3
ชนะเป็นพี่เวง
พี่เหว่ง
พี่เวงครับ
ข้อ2เลือกพี่เวง
ไอ้เรื่องจริง
เขาตะปบ
เขาตะปบไง ผมก็บอกแล้วเนี่ย
ดูผิดไปแล้วพวกพี่กับจอร์จไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหรอกจริง
ตะมุตะมิหมัดโดเรมอน
เราทำตัวแข็งแกร่งไปงั้นแหละไอ้ตู่นี่แข็งแรง
ไม่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์เดียวในชีวิตที่ใช้ความรุนแรงกับเพื่อนแต่ว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ตะปบนะคือตั้งใจเดินเข้าไปต่อยจริงๆคือกำหมัดคือเหตุการณ์เป็นตอนที่แบบเราอะยืนเต้นอยู่ข้างหน้าห้องกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็มีเพื่อนที่แบบอยู่ตรงกลางห้องอะมันก็จะแบบเหมือนเขาก็คงคิดว่าแบบมันคงเท่มันคงสนุกมาเขาก็แบบ นมเล็กมากเลยแบบเต้นอะไรว้าวคือแบบใช้เสียงแบบนี้เราเขาไม่ได้พูดครั้งเดียวคือเขาพูดแบบเป็น10รอบไม่หยุด
คือเรามี story กันมาก่อนไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีอยู่ดีเขาก็แบบพูดอะไรแบบนี้ออกมาใช่ปะแล้วเราก็เหมือนฟิวขาดแล้วจำได้เลยว่าเราอยู่ตรงหน้าห้องใช่ไหมคะแล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงกลางห้องเราเดินฝ่าเก้าอี้ไปเลยแล้วก็เดินเข้าไป แล้วก็ต่อยแบบนี้ใส่เขาซึ่งมันไม่ได้โดนหน้าเขานะเพราะเราตั้งใจต่อยให้มันไม่โดนหน้าเขาแต่แค่อยากให้เขารู้สึกว่า หุบปากได้แล้วจ้าอย่างเงี้ย
แค่ขู่
แต่ทีเนี้ยมันดันไปแบบเหมือนโดนแบบหน้า
นิดนึง
แล้วเขาก็ร้องไห้เข้าห้องน้ำไปเลย
ผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
อ๋อผู้หญิง
ใช่ขอโทษนะที่ต่อยหน้า
มันก็เป็นปมเหมือนกันนะเอาจริงมันเป็นปมที่บางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าใครคนไหนมีปมเรื่องอะไรแล้วอยู่เขามาพูดโดนปมเราพอดี
ใช่
มันบันดาลโทสะเนาะ
คือบางทีสนุกเราไม่สนุกคนอื่น
ใช่ต้องคิดเรื่องนี้ด้วยนะ ผิดนะผิด เรื่องที่3นี่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนทั้งห้องไม่เข้าเรียนสักคน
ตู่
รู้สึกพี่ตู่เหมือนกัน
ฉันรู้สึกเลยว่าตู่มันตะโกนออกมาจากเรื่องนี้
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมถึงคิดอะไรกันเร็วขนาดนั้น พี่ก็เคยนะ
เร็วมากเลยนะ
คือเขาวิเคราะห์เร็วไปหรือเปล่า
เขามีข้อมูลยังไง
เคยได้ยินมั้ง เล่นหวยอะไร
เล่นหวยที่พาเพื่อนโดดทั้งโรงเรียนไง
เฮ้ยทั้งโรงเรียนเลยเหรอ
นี่เรื่องไหนเรื่องไหน
เขาเล่นใต้ดิน
กูผลิตหวย
ผลิตหวย
แต่เรื่องนี้มันไม่อยู่ในนี้เรื่องหวยมันไม่อยู่ในนี้แน่นอน
มันเป็นเรื่องหลังไง
เขาหลอกอยู่
เขาหลอกหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะครับ
วิเคราะห์เองนะ
ทำไมตอนแรกคิดว่าเป็นตัว
ดูเหมือนชวนเพื่อนไปทำเรื่องอะไรเล็กๆนี่แหละแต่แค่ไปไปด้วยกันนะ
อย่างนั้นมึงไปเข้าห้องน้ำกันแต่ว่าไปกันทั้ง
ห้องน้ำกัน1 ชั่วโมง
ไปทั้งห้องเลย
ไปทั้งห้องเลยแต่นี่ว่าเรื่องโดดเรียนก็น่าจะมีกันทุกคนนะ
แต่ทั้งห้องอันนี้ทั้งห้อง
แต่ว่าชวนคนทั้งห้องคิดว่า
ต้องมี power
พี่จะบอกเลยนะว่าตอนสมัยเรียนพี่เด็กเรียน
เร็วแล้ว
เด็กเรียนเลย
เป็นเด็กเรียนหน้าห้อง
เด็กเรียนเลยอันนี้บอกเป็นข้อมูลเฉยๆเผื่อจะ
แต่ยากนะโรงเรียนพี่จอร์จเป็นชายล้วนมาฮะ
ปทุมคงคาใช่
คือด้วยความที่เป็นชายล้วนอาจจะรวมแก๊งกันแล้วก็โดดทั้งห้องได้
สาวๆก็โดด
แต่สาวๆนะ
นาฏศิลป์ใช่ไหม
นาฏศิลป์นะที่มีคาบว่าง
มันพูดไงที่มีคำว่างอ่ะ
อ่ะ
มาเลย
เร็ว
ทำไมทุกอย่างมันดูเป็นพี่จอร์จหมดเลย
กูเนี่ยคนเป็นคนถาม
คุณประชาธิปไตยเหมือนเดิม
ประชาธิปไตยใครให้พี่ตู่ยกมือขึ้น
พี่ตู่3
ใครให้พี่จอร์จยกมือขึ้น
พี่จอร์จ5อ่ะแปลว่าข้อ3โหวตพี่จอร์จ
พี่จอร์จอีกแล้ว
พี่จอร์จอีกแล้ว มันคือม.5 คือทั้งห้องอะต้องไปเรียนพละลีลาศมาก่อน แล้วทีนี้จากยิมมันต้องขึ้นชั้น 6 ชั้น 7 เนี่ยระหว่างที่เดินกลับปุ๊บเนี่ย เฮ้ยมึงกูว่าถ่ายรูปกันดีกว่า
ถ่ายรูป
แล้วทั้งห้องอ่ะก็นั่งอยู่ตรงลานบันไดอ่ะมึงกูพวกกู photo shot กันอ่ะ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง
ยาวอ่ะยาวอ่ะ
คือมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่มันมีดีแบบ DSLR ก็นั่ง photo me กันอ่ะ ถ่ายรูปสยามเลยอ่ะ1 ชั่วโมง
ตั้งใจหรือไม่รู้ตัวครับพี่
มันทั้งตั้งใจและไม่รู้ตัวนะ หลังจากนั้นอาจารย์ไม่มาสอนห้องกูอีกเลย
จริงเหรอ
อาจารย์คนเนี้ย ใช่
โอ้พี่นึกว่าอาจารย์เขาจะลงมาถ่ายด้วยสิ
เขาโกรธจริงจังเลย คือพอเราโตขึ้นมาแล้วเรามองในมุมเขาอ่ะเขาก็ทำอาชีพเขาเนอะเขาก็เป็นครูเขาเป็นอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาเดินเข้ามาในห้องอ่ะ กูว่ามีอาจารย์ไม่กี่คนนะ ที่เดินเข้ามาแล้วมันไม่มีสักคนอ่ะ แล้วนั่งรอไปครึ่งชั่วโมงก็ไม่มีสักคน มองในมุมเขามันก็ผิดหวังจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายผมก็ไปทำพาน
ทำอะไรนะพานขอโทษ
ใช่
ดีแล้วดีแล้ว
ขอมาครับ
ทุกโรงเรียนต้องมีซีนนี้นะที่แบบ
ขอเข้ามาครู
ใช่
ตอนนี้ได้ไป1 คะแนน
1 คะแนนครับ
เราจะเข้าสู่ข้อที่4
เป็นหัวหน้าห้อง3 ปีติด
ไม่ได้ทุกคนเลยอ่ะพี่หวิงเป็นเด็กเนิร์ดนะตอนเด็กอ่ะ
แต่นี่รู้สึกว่าเป็นพี่จอร์ด
พี่จอร์ดไม่เป็นหรอกหัวหน้า สวัสดีครับ
ไม่ดูเป็นนี้มั้งหรอฉันไม่ได้ดูเป็นหัวหน้าห้อง
เอ๊ะพี่เคยบอกเรื่องประธานนักเรียนยัง
เฮ้ยอาโซ
นี่ก็เป็นประธานนี่ก็เป็นรองประธานนักเรียนนะ
ฉันคิดว่าพี่จอร์ด
3 ปีติดเลยเนาะ
เพราะว่าความที่เราคาดไม่ถึงอ่ะเขาชม
อย่างน้อยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดีเว้ย
แต่เขาบอกว่าคาดไม่ถึง
นี่พี่เจมส์เขามี
คุณลองดิ
ครับผม
คุณว่าไง
ผมว่าตู่ครับ
เมื่อกี้บอกคนอื่น
เมื่อกี้บอกพี่จอร์จใช่ไหม
เพราะว่าอะไร
แต่ผมมองไปปุ๊บตู่หลบตา
แต่ปกติถ้าตู่จะไม่ใช่3 ปีนะ
เขาไม่ได้เขียนว่า3 ปีขึ้นไปนะ
ใช่
ขอโทษทำไมคิดว่าเป็น
เพราะว่ามีความเป็นไปได้ไงว่าไม่ต้องเป็นพี่จอร์จแต่ผมมองไปปุ๊บเห็นตู่แล้วผมก็เลยเลือกตู่ดีกว่า เพราะว่าคนเราต้องเลือกข้อที่มันแบบว่าเอ๊ะไม่น่าจะใช่นะไม่น่าจะใช่เรา
อ๋อคุณมองเป็นเกม
มองเป็นเกม
ไม่น่าจะใช่หลอกกัน
หลอก
นี่คือพี่แบงแบบว่าทำไมไม่ตอบกู ทำไมไม่ตอบกู
ไม่เคยวิเคราะห์เลย
คือกูนิสัยขี้ฟ้องอ่ะมาจากบางเรื่องบางอย่างที่กูต้องคอยจับผิดคนอื่นแล้วบอกคุณครูอ่ะ
เกินแล้วอันนี้เกิน
ไม่แต่ถ้าคิดผสมกับข้อก่อนหน้าล่ะ แบบว่าคนที่พาเพื่อนโดดเรียน
ก็คือหัวหน้าห้อง
หัวหน้าห้องป่ะ
เฮ้ยนี่ไง
เชื่อมเรื่องราว
เชื่อมเรื่องราว
จริงนะว่ะ
ใช่ไหม
หัวหน้าห้องกลายเป็นดูเฮี้ยเลยนะ
ไม่ใช่เขาอาจจะแบบว่าเพื่อพวกเราไปทำกิจกรรมกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนพาเพื่อนโดดอาจจะเป็นปีสุดท้ายของเขาอะ
ใช่ใช่ใช่เขาจะทำปีสุดท้าย สะสมบารมีตั้งแต่ม.4 ม.5 แล้วก็ม.6 สอบติดแล้วก็เลยเฮ้ยโดดกันเถอะพวกเรา
พี่สาหร่ายบอกว่าข้อนี้พี่จอร์ดพูดน้อยกว่าปกติ
เอาแล้ว
จับทางจับจิตวิทยา ไม่น่าเป็น
แล้วสาหร่ายจบแพทย์แผนไทยมาด้วย
เฮ้ยเพราะอะไรหรอ
จอร์จ
พี่จอร์จนะ
ตอนนี้เราเลือกใคร
เลือกใครนะ
พี่ตู่
ผมเลือกตู่ครับ
แต่ว่าพี่จอร์จดีกว่าจริงเราไปประชาธิปไตย
ไม่
ยืนหยัด
กูชอบพี่เปิ้ลมาก คือเวลาเขาพูดเขาพูดเบานะผมเลือกพี่ตู่ครับ
แล้วเพื่อนแบบว่ามึงเลือกพี่จอร์จเองไม่ผมจะเลือกพี่ตู่
ครับ
คือเอาจริงใช่ไหม
แน่นดีกว่าไอ้เหี้ย
หนักแน่นดีกว่าใครเลือกพี่จอร์จ เอกสาร
สิ้นสุดกันที่ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
พี่โตต้องได้มันต้องมีต้องได้สิทธิ์
ใครเลือกพี่
พี่จอร์จเอง อย่างที่คุยเลยคือมันเป็นเรื่องเดียวกันว่ากูเป็นหัวหน้าห้องแบบนั้นแหละกูเป็นคนไม่เรียนแหละ พอกูเป็นคนไม่เรียนอ่ะกูจะมีความชิลของกู แล้วพอแบบคนอื่นเขาก็ชิลกับเราอ่ะ มันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนั้นเราก็เลยต้องเป็นตัวแทนนั่นแหละที่
ไปไหว้ขอขมา
ใช่
การเป็นหัวหน้าห้องก็เป็นสิ่งที่ดีนะมันได้
โดดเรียน
มันทำให้รองหัวหน้าห้องได้ฝึกงานดี
ไม่มันได้มีอะไรบางอย่างสมัยเด็กๆอ่ะมันไม่ต้องรับผิดชอบเยอะขนาดนั้นแต่ว่ามันเกิดวุฒิภาวะอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนิดนึงจริงความรับผิดชอบบางอย่างมันขึ้นมาเช่นมึงถึงมึงจะพา เพื่อนๆมึงไปถ่ายรูปนะแต่มึงก็มาเกิดความเป็นผู้นำเกิดขึ้น นำถ่าย
แต่อย่างน้อยทุกคนอยู่ถ่าย
ใช่
อย่างน้อย mission นั้นสำเร็จนะ
ใช่ ไอตู่จับต่อ
เอา
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องในปั๊มอีกแล้ว เข้าห้องน้ำปั๊มคิดจะแกล้งเพื่อนปรากฏว่าแกล้งคนอื่น
โอ้โหนี่ยาก
พี่จอร์ดอีกแล้ว
พี่จอร์ดดูน่าจะชอบ
พี่จอร์ดอีกแล้ว
กูอีกแล้วนะ
พี่จอร์ดอีกแล้ว พี่จอร์ดอีกแล้ว
ขอบคุณรายการนี้จริงๆนะครับ
เธอแสดงว่าคนนั้นต้องมีนิสัยขี้แกล้ง
สมัยเขาทำคลิปไงที่เขาชอบแกล้งกัน
ก็เป็นไปได้ สมัยนั้น
ขอบคุณรายการนี้จริงๆนะครับ
ตู่บ้างเดี๋ยวเราเฉลี่ยไง
อันนี้ตัด choice ตู่ทิ้งเลยเหรอ
ตู่เชื่อผมไหมล่ะเพราะว่าตู่เนี่ยเป็นคนขี้เล่นไง
แต่คิดว่าพี่ตู่
ผมว่าตู่นะ
ไม่เห็นเหรอตอนที่ตู่แกล้งที่คนมาส่งของนี่ออกข่าวอะ
เมื่อฉันแต่งตัวเป็นคีบาโร่แล้วคนส่งของมาเห็น
พี่แต่งตัว
ไม่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจจริงๆมาบอกพี่ว่าตั้งใจ
หนูไม่เคยแกล้งคนอื่นเลย
เป็นไวรัลคลิปเลยนะ
หนูไม่ได้ตั้งใจ
พี่กินกาแฟพันธุ์ไทยไป
พี่วุฒิยังไงครับ
อ๋อก็แค่คิดว่าพี่เหว่งก็ขี้แกล้งเหมือนกัน แล้วก็มีสิทธิ์ที่จำคนผิดสูงด้วย
พี่ก็รู้สึกว่าเป็นพี่เหว่ง
พี่ลืมเหรอ
เฮ้ยแต่ผมเคยได้ยินพี่เวงบอกว่าแบบพี่เวงบอกว่าแบบถ้าเขาจะแกล้งคนจริงอะเขาไม่พลาดหรอก เขามีข้อมูลเขาเก่งนะ
แต่คนอื่น
แต่ก็เห็นพลาดเยอะ
นิสัยขี้แกล้งดูเป็นพี่จอแต่ถ้าพลาดดูเป็นพี่เหว่ง
พี่เหว่งทำไมมันเครียดแบบนี้
เครียดแบบนี้เขาคีย์ message อ่ะ อยากกินกาแฟได้สดใสสดชื่น
กำลังคิดว่าถ้าเขาเขียนเรื่องมาเขาต้องเขียนเรื่องให้ไกลตัวตัวเองไง
จริง มีเหตุผลนะ
ให้ดูว่าเขา
ให้มันดูเดาไม่ได้
มองแบบผู้ชายมาก
อ่ะเร็ว
ผลลัพธ์ของประชาธิปไตยครับ
ไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้เลยอันนี้ยาก
งั้นไปทางเดาเลย
ทางลิงเหรอ
พี่เวงยกมือ
โอ้ยสี่เลยเว้ยมาพี่ตู่
ในปั๊มอ่ะในปั๊มอ่ะเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
สองอ่ะ
เปลี่ยนไม่เอา
พี่จอร์จยกมือ
ให้จำอารมณ์ให้จำอารมณ์ช่วงนี้ไว้
เนี่ยมันคาดเดาไม่ได้หรอกเว้ย
มันมีความเป็นทฤษฎีสูง
ไม่แต่กูสงสัยกูไม่ได้ส่งไปว่าห้องน้ำปั๊มนะ
อ้าวนี่ไงห้องน้ำอะไรหรอ
ห้องน้ำเฉยๆแต่มันก็ไม่ได้มีประเด็นขนาดนั้นประเด็นของมันคือแกล้งผิดคนนั่นแหละ แค่
ไหนพี่บอกพี่ไม่เคยพลาดไง
นี่เป็นครั้งแรกที่พลาดแล้วก็พลาดต่อมาอีกหลายครั้ง จริงเรื่องนี้ง่ายๆเลยตอนนั้นเป็นห้องน้ำที่มาบุญคลองเป็นสมัยมหาลัย
จ่ายตังค์เข้าใช่ไหม
บาทหนึ่งเที่ยวไปก็ไปมาบุญคลองเนี่ยไปทำอะไรจำไม่ได้แล้วแต่จำได้ซีนนี้ก็คือ ประมาณปี2มีเพื่อนชื่อโอไปด้วยกันฉี่กันอยู่ฉี่ฉี่เฮ้ยฉี่ช้าจังไว้โอแล้วมันฉี่ช้าแม่งต้องเร่งเว้ยจ้า ไม่หันหน้ามาปึ๊บเฮ้ยไม่ใช่โอเด็กอุเทนถวาย เฮ้ย เพิ่มเลยเพิ่มนิ้วเลย ขอโทษครับนึกว่าเพื่อนครับขอโทษครับขอโทษครับจังหวะที่เขาฉี่อยู่ไม่เสร็จแต่กูรีบไปเลย ไอโออยู่ไหนโออยู่ไหนโอบอกเอ้าไม่ช้าจังวะ เราอยู่นอกแล้วแค่นี้ไม่มีอะไรจิ้มผิดจุด
แหล่งเขา
ใช่
แหล่งเขา
มา
สุดท้ายฝังใจกับจิ้งจก เพราะเคยเผลอเดินแล้วเหยียบตายคาตีนเปล่า
ตู้ค่ะตู้ค่ะ
ทำไม
ดูเป็นชิบหาย
โอเคครับนี่รู้แล้ว
แต่นี่มีประสบการณ์ไม่ดีกับจิ้งจกเหมือนกันกูอะเดินอยู่แล้วกูเดินเล่นโทรศัพท์แล้วกูเหยียบจิ้งจกตีนเปล่า
เรา
จบแล้ว
พี่แบงค์
เรื่องจริงอ่ะ
หน้าตาเขาสารภาพด้วย
ทำไมมึงเอาที่อยู่ในคอนเทนต์ไปลงมาพูดใช้อย่างเงี้ย
ไม่มีเรื่องราวในชีวิตน่ะ ขอบคุณนะที่ดูแฟนชิปไทย
เขาทำหน้าที่เขารู้อินฟลูเอนเซอร์
รู้จริงรู้จริง
งั้นเราโหวตกันดีกว่าใครคิดว่าเป็นพี่ตู่ยกมือขึ้น
เฮ้ยโอ้โหใช้เวลานาน
ไม่เป่ายิงฉุบกันสักหน่อยเหรอ
เฮ้ยได้กินแล้วนี่ได้กินแล้วนี่
ยังอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ก็คือไม่มีอะไรมากคือเราเป็นคนติดมือถือแล้วเราก็ชอบเดินแบบอย่างเงี้ยไม่มองทางแล้วก็ได้ยินเสียง
ดังเปาะเลยเหรอ
ดังโบ๊ะ
โอ้ท้องมันแตกนั่นเอง
เละเลย
ใช่แล้วก็หันไปทีคือเห็นเป็นซากจิ้งจกที่ไส้แตกเราก็คือไม่ได้ใส่รองเท้าเปล่า
อ๋อ
แล้วหลังจากวันนั้นก็คือ
กลัวเลย
กลัวจิ้งจกเลย
ส่วนใหญ่จะอย่างนี้แหละ
ปมสัตว์ส่วนใหญ่เกิดจากแบบนี้มันแบบเขาเรียกอะไร phobia
เออใช่
มันเข้าไปข้างในความกลัวที่แบบ
อยู่ข้างใน
ใช่ผ่านแล้วดิ
ผ่านแล้วดิได้กินของอร่อยแล้ว
สำเร็จตาม mission เราก็จะแจกกาแฟน้องๆนะให้เขามีความเป็นไทยในออฟฟิศของเราในวันนี้
ไหนเว้ย
อ่ะสุดท้ายครับก็แจกจ่ายกันความสดชื่นให้น้องๆเขาได้พักผ่อนบ้างพี่
วันนี้เกมสนุกดีนะครับสนุกดีก็ตอนนี้กาแฟพันธุ์ไทยนะครับเปิดโอกาสอะไรตู่
ให้คนที่อยากทำธุรกิจกาแฟนะคะขายแฟรนไชส์สามารถที่จะมีธุรกิจกาแฟพันธุ์ไทย
ใช่ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ไหนครับพี่จอร์ด
ดีไม่พูด16มาก่อนแล้ว 14มาให้
ได้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์1อะไรครับพี่จอร์ด
ใครสนใจขายแฟรนไชส์กาแฟพันธุ์ไทยนะครับก็อยากจะมีธุรกิจของตัวเองสามารถติดต่อได้ที่เบอร์1614เราได้อะไรกันบ้างจากเรื่องราว6เรื่องวันนี้
ได้กาแฟดีๆครับ
กูว่ามึงอะสุพรรณหงส์ เดี๋ยวกูประจบมึงไว้ก่อนเลยดีกว่า
ได้อะไรบ้าง
มีบ้างไหมมีข้อคิดอะไรจากเรื่องราว6เรื่องนี้บ้างไหม
ก็คือเราไม่ควรเล่าคอนเทนต์ที่เราเคยเล่าแล้ว
ผมก็ได้ข้อคิดหลายอย่างก็คือชีวิตนี้ก็อย่าเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับเพราะว่าคนเราก็อย่าไปเครียดมากคนเราบางทีก็ทำงานก็พักผ่อนกินกาแฟดีกว่าเว้ย
อ่ะวันนี้พอแล้วครับ
ยังไงฝากไว้ชอบเรื่องไหนก็เม้นลงข้างล่างหรืออยากรู้เรื่องของใครเม้นลงข้างล่างก็ได้แล้วว่าเกมนี้สนุกดี
สนุกดีสนุกดีโอเค
ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับวันนี้ขอบคุณน้องๆด้วยที่สละเวลา
สวัสดีนะน้องๆสวัสดี
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปทำงานได้เว้ย
วันหนึ่งว่าเหมือนกล้องคัดเลยสมมติว่ากล้องยังไม่คัดเนี่ย off scene เนี่ยพี่เป็นไง
ก็เป็นอย่างนี้เลย
ต่อไปทำงานลูกนี้
ทำงานเสียเวลา